ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเราปล่อยมันได้ลำมันได้ใจ โอเคแค่นี้ครับผม ปุ๊บ แววโอ้โหฟอเรโน่ยังยังฝีมือการลำเนี่ยผมบอกเลยนะว่ายังอยู่ประมาณ B บวกอยู่นะแต่ถ้าจะให้ลำเก่งๆเนี่ยต้องลำปิดตาข้างหนึ่งเราจะได้เป็น Triple A skill ตะกี้ผมจะจับเลยนะตะกี้มาดิ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว กูถามจริง พ่อคุณเจ้ากีตาร์กับหล่น โอ้ยจะพูดหยาบอีกแล้วทำไมเราชอบติดพูดหยาบเนี่ย ในคลิปผมพูดหยาบไว้แต่จริงๆผมไม่ได้พูดหยาบขนาดนั้นนะ <coughs> คมแค่ไหนคมอย่างมีด เวลสี่แล้ว โอเค skill พลาด <coughs> กูถามจริง <laughs> พ่อ พ่อคุณเจ้า ไอ้โอ้ มึงไม่ตายได้ไงเนี่ย โอ้อันนี้คือแบบเกินไปอ่ะ เว้ย ตัวใหม่ป่าเหรอบ้าบอตัวใหม่ป่า ไม่ได้หรอ สองสาม ได้อยู่นะถ้ามาเนี่ยโอเมก้ามาเนี่ย สิบเก้าวิ สวยมาก ดีมากที่ฆ่าคิกซี่ให้ฉันเพราะว่าฉันนั้นก็กินข้าว ฉันก็เลยไม่หิวเท่าไหร่ รู้สึกเห็นคิกซี่เราไม่ค่อยหิวเพราะว่ากินข้าวมาละ อุ้ย ปึ๊ก ตัวมึง พาคุณเจ้าแต่ว่าตัวคุณเนี่ยพาคุณเจ้าเกินนะตัวคุณเนี่ยมาดิเอเชียฟอร์เรนเนี่ยหลายรอบแล้ว ตัว ตัว จี เอ็ม แม่ง ไม่ คือ นี่ เครียดเด๋โอ้ยเราก็อยากอยากเลือดร้อนไง เราก็อยากเป็นวัยรุ่นเลือดร้อน ไงก็ตายแมวมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แมว ออกมาตรงนี้ คิกซี่ไม่อยู่ผมกลัวคิกซี่โป้งปร่างโป้งป้างมาเราก็จะโป้งเบ้ง จากนั้นเราก็จะไป กับบ่อแบบไม่ต้อง warp เพราะว่าเราไม่ต้องการกับบ่อมันไม่ต้อง warp เราก็เลยไม่ เดินหลงเหลง <laughs> ภาษาก็เหมือนภาษาซาเวียจังวะ <laughs> ภาษาซาเวียวันละคำ <coughs> ตึ๊บแมว สายฟ้าฟาด ไม่นะลิน่า วิ <laughs> ยืนตะกี้จะมอบวะนะตะกี้ <laughs> เราจะยอมมอบไม่ได้เดี๋ยวเราต้องดิ้นรนดิ skill ตะกี้ผมจะจับเลยนะตะกี้มาดิ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เราปล่อยความหิวครอบงำไงทั้งที่เรากินข้าวมาแล้วนะ คิกซี่ทำตัวเหมือน ไข่ดาวอ่ะทุกคนงงไข่ดาวคืออะไรถ้าเรากินไข่ดาวเราอยากจะเจาะแบบ เจาะไข่แดงตรงกลางไง อือหือตันสามโคตรสวย มาดิอืออุ้ยลนเลยตะกี้สลิงไปไหนคุณพี่ ฟึบโอ้โหแขนสั้นแขนสั้นสงสัยต้องไปต่อแขนเพิ่มแล้ว ผมเอามังกรอ่ะ ขอบคุณมาก skill สองยกปุ๊บกูพร้อมพุ่งกูบอกเลยยกปุ๊บกูพร้อมพุ่ง ยกปุ๊บพร้อมพุ่งคิกซี่สองมา สองปุ๊บพุ่งเลย คิกซี่สองผมพุ่งเลย <laughs> ว้าวเลย เดี๋ยวผมจะโชว์ฝีไม้ลายมือมวยไทยให้ดูถึงผมจะไม่เล่นแลนก็เถอะ เดี๋ยวผมหนึ่งหนึ่งกับฟอเรนติโน่เลยเนี่ยอยู่พุ่มเนี่ยฟึบมาใช่ไหม ปึ๊บ ผมแค่เชิงเฉยๆถ้ามันอยู่ในพุ่มอย่างเงี้ยจะได้เช็คพุ่มโดนแต่ฟอเรนติโน่เขากลับบ้านมาแล้วเขากลัวป้อมเขาแตกเขามาดันเลนเฉยๆเขามาดันเลนเฉยๆนะฟอเรนติโน่ออกถึก ชิบหายแล้วชิบหายแล้วแล้วปล่อยมันได้ลำมันได้ใจ โอเคแค่นี้ครับผม ปุ๊บ แมวโอ้โหฟอเรโน่ยังยังฝีมือการลำเนี่ยผมบอกเลยนะว่ายังอยู่ประมาณ B บวกอยู่นะ แต่ถ้าจะให้ลำเก่งๆเนี่ยต้องลำปิดตาข้างหนึ่งเราจะได้เป็น Triple A อุ้ยอือหืออือหืออือหือ เอ้า ฮะ คิกซี่ wind walk เหรอ คิกซี่ wind walk เหรอไอ้ผมไม่เห็นเหรอ ผมกินน้ำมันพืชเยอะอ่ะข้าวผัดร้านนั้นเขาผัดแม่งน้ำมันอย่างเยอะแล้วผมปวดหัวเลยกินเยอะชิบหาย มีอยู่ข้าวไงข้าวเที่ยงทั้งเป็นข้าวเที่ยงทั้งข้าวเช้าด้วย ถ้ากบมานี่ตายหายนะ ผมไม่ได้เมมนะตะเกียแต่ผมมีคนลาด mega kill ผมผมไม่ได้เมมนะตะเกียตะกี้ผมตั้งใจเล่นเลยตะกี้ผมเปิดตาที่ห้าเล่นเลยคอสคิวได้ไงก่อน <laughs> จบทันปะเนี่ย โอ้โห หนูชงหนูชงชงจริงชงจริง